สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระการเรียนรู้ทัศนศิลป์ เรื่องกิจกรรมความคิดสร้างสรรค์ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายลักษณะสัตว์ประหลาด สอง วาดภาพสัตว์ประหลาดตามจินตนาการ สาม ชื่นชมผลงานการวาดภาพสัตว์ประหลาดตามจินตนาการ เราไปฝึกจินตนาการกันค่ะ ให้เด็กๆฟังเรื่องเล่าจากป่าหิมพานต์ แล้วนำไปใช้เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างงานศิลปะนะคะ
เทือกเขาหิมพานต์หรือหิมวันบรรพต มีเนื้อที่ประมาณ สามพัน โยชน์ หรือประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ตารางกิโลเมตร ป่าหิมพานต์นั้นประดับด้วยยอดเขากว่า แปดหมื่นสี่พัน ยอด และมีสระใหญ่ที่แสนสวยงามทั้งหมดเจ็ดสระประดิษฐานอยู่ภายใน ในบรรดาสระใหญ่ทั้งเจ็ดนั้น สระอโนดาตถือเป็นสระที่มีความสวยงามมากที่สุด โดยรอบสระอโนดาตยังมีท่าอาบน้ำมากมายสำหรับผู้วิเศษผู้มีฤทธิ์ต่างๆ อาทิเช่น ฤาษี วิทยาธร ยักษ์ นาค และบรรดานางกินรีที่นิยมมาสรงน้ำที่สระอโนดาตแห่งนี้ นอกจากนี้สระอโนดาตยังแวดล้อมไปด้วยยอดเขาทั้งหมดห้ายอดที่มีความสวยงามแตกต่างกันออกไป และนอกจากนั้นแล้ว ยอดเขาทั้งห้ายังได้รับการปกปักรักษาด้วยอานุภาพแห่งเหล่าเทวดาและนาคทั้งสี่ตระกูลอีกด้วย ในป่าหิมพานต์นี้เลื่องลือกันว่าเต็มไปด้วยสัตว์นานาชนิดซึ่งล้วนแต่มีลักษณะแปลกประหลาดและมีอิทธิฤทธิ์ต่างจากสัตว์ที่มนุษย์ทั่วไปเคยรู้จัก บางชนิดมีลักษณะเป็นสัตว์หลายอย่างผสมกัน บางชนิดเป็นสัตว์ที่ไม่เคยมีใครพบเห็นมาก่อน โดยต่างก็มีความงดงามแตกต่างกันออกไป ซึ่งสัตว์ในป่าหิมพานต์สามารถจำแนกออกเป็นสามประเภท นั่นก็คือ สัตว์ทวิบาท หมายถึง สัตว์ที่มีสองขา เช่น ครุฑ กินรี คนธรรพ์ นกหัสดี เป็นต้น สัตว์จตุบาท หมายถึง สัตว์ที่มีสี่ขา เช่น คชสีห์ ไกรสรราชสีห์ เหรา ระมาด เป็นต้น สัตว์จำพวกปลา เช่น นาก กุญชรวารี เงือก มัจฉนาคา เป็นต้น นอกจากนั้นยังมีการจำแนกประเภทของสัตว์หิมพานต์ตามลักษณะที่คล้ายคลึงกัน เช่น สัตว์ประเภทนก สัตว์ประเภทสิงห์ สัตว์ประเภทช้าง สัตว์ประเภทกิเลน เป็นต้น
สัตว์ประหลาดอาจจะประกอบไปด้วยตัวเป็นสิงโต มีหัวเป็นนก มีหางเหมือนปลา และอาจมีขาเหมือนเป็ดค่ะ เราไปชมการสาธิตการวาดภาพสัตว์ประหลาดกันค่ะ ช่วงภาระชิ้นงาน ให้นักเรียนวาดภาพสัตว์ประหลาดในจินตนาการ แล้วระบายสีให้สวยงาม พร้อมตั้งชื่อภาพด้วยนะคะ วิชาศิลปะในวันนี้หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ